สวัสดีครับผม MR.DRIVER Channel ใน YouTube เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมากินนะครับ ผมสั่งเป็น ผัดพริกแกงนะครับผม อันนี้บรรยากาศนะครับบรรยากาศดีครับที่นั่งกินก็ชม ทุ่งนานะครับบรรยากาศทุ่งนาเขียวขจีเลยนะครับผม นี่ต้นข้าว กำลังงามเลยครับ ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนที่จะไปอำเภอแม่จันนะครับผมนี่นะ เส้นนี้นะครับไปแม่จันก็ราวๆสักประมาณ 4-5 โลครับก็จะถึงอำเภอแม่จันนะครับ มาจากเชียงราย นี่ครับ ก็ร้านก็จะตั้งอยู่ฝั่งซ้ายมือถ้ามาจากเชียงรายนะครับเลยมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมาประมาณสัก3 กิโลนะครับผม ครับบรรยากาศร้านอันนี้ก็บรรยากาศร้านด้านในก็มีที่นั่งนะครับ เป็นร้านกับข้าวข้างทางนะครับแต่แก ทำอร่อยนะครับแล้วก็ให้เยอะด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรา รอข้าวนะครับ นี่ ดูต้นข้าวก่อน บรรยากาศดีเลยนะครับนี่เลย นี่ ข้างบนก็มีเป็นหมู่บ้านคนด้านบน มีภูเขาอยู่ด้านหลังนะครับ โอเคครับได้แล้วนี่ครับผัดพริกแกงนะครับ ผัดพริกแกงพิเศษนะครับ นี่เลยนะครับ หมูเป็นชิ้นนะครับแล้วก็มีถั่ว พริกนะครับผมมีมะเขือ แล้วก็ทางนี้เป็นน้ำซุปครับ กินข้าว ชมบรรยากาศครับ นี่เจริญอาหารเลยทีเดียวนะครับผมนี่ครับนี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวเอา ที่น้ำปลาหน่อย ที่น้ำปลา โรยเข้าไป อีกหน่อยอีกหน่อย โรยเข้าไป นะครับ น่ากินเลยทีเดียวผมมากินร้านนี้สั่งแต่ผัดพริกแกงนะครับเพราะว่าแกให้เยอะนะครับผมแล้วก็แกก็ทำอร่อยด้วยนะครับ ร้านก็จะอยู่เลยมอแม่ฟ้าหลวงมาทางแม่จันนะครับติดถนนนะครับผม นี่ครับ ติดถนนเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามากินครับ เรามากินเรามากิน คำแรก นะฮะคำแรก หมับ อร่อยไม่เปลี่ยนครับ รสชาติยังไงก็อย่างนั้น จะเป็นลุงผู้ชายทำนะครับ ร้านนี้จะมีเป็นพวก รสชาติไม่เปลี่ยนครับเป็นลุงผู้ชายทำนะครับ ร้านนี้ จะไม่มีเฉพาะเป็นอาหารตามสั่งนะครับมีพวกก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวนะครับมีหมด จะว่าเป็น อาหารตามสั่งนี่มีหมดทุกอย่างก็ว่าได้เลยนะครับผมนี่ อร่อยครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 11:30 น.นะครับ เป็นข้าวเช้าของผมนะครับ ข้าวเช้า กินมือเดียวครับมันก็เลย ไม่ค่อยถนัด ครับให้ดูครับผมนี่เลย ตักจนเต็มคำเลยครับ เต็มคำนะครับผม เนี่ย เต็มคำเลย หม่ำครับ หม่ำครับแต่ถ้าเป็นแบบเป็นหมูสามชั้นหน่อยเนี่ย อร่อย อันนี้เป็นน่าจะเป็นเฉพาะเป็นเนื้ออย่างเดียวนะครับเนื้อหมูอย่างเดียว นะครับ ฮะ มีร้านนี้มีกาแฟขายด้วยนะฮะ มีทุกอย่าง กินข้าวที่นี่เสร็จก็ คงจะเดินทางต่อไปยังตำบลศรีดอนมูลนะครับ อำเภอเชียงแสนนะครับผมไปทำธุระที่โน่นนะครับ ก็ระยะทางก็ราวๆสักประมาณ 40-50 กิโลครับจากนี่นะ ใช้เวลาเดินทางประมาณสัก ชั่วโมงครึ่งนะครับผม น้ำซุป เข้ากันครับ บรรยากาศก็ดี ร้อนก็ไม่ร้อนอาหารก็อร่อย ลมแรงครับ ผมเปิดหมด ลมแรงผมเปิดหมดเลย หมูชิ้นใหญ่ไปนิดแต่ก็อร่อยนะครับ ชมบรรยากาศไว้ครับ นะฮะ นั่นก็แบบนี้ครับในซุ้ม ข้างนอกมี2ซุ้มเนี่ยแต่ว่าส่วนมากคนก็จะนั่งข้างใน ครับ อร่อยครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ เชียงแสนนะครับผมเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนเดี๋ยวจะหมดละเดี๋ยวก็คงจะได้เดินทางแล้วครับผม ครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็เดินทางไปเชียงแสนต่อนะครับ คาบนี้ก็50 บาทมีทอนครับ45 บาทครับอันนี้ขนาดพิเศษนะครับผม พิเศษ45 บาทโอ้กินจนอิ่มครับ นี่ก็รถเราครับไปซีนีเหมือนเดิม อันนี้ก็ไปมอแม่ฟ้าหลวงนะครับ โอเคครับไปเจอที่เชียงแสนนะครับผม